หนูทดลอง Little Explorers
สนับสนุนโดยอมรินทร์ Baby and Kids Fair จองบูธ 0856614629
วันนี้จีด้าจะพาเพื่อนๆไปสนุกและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ
เพื่อนค่ะวันนี้จีด้าพามา Kidzilla ค่ะ สวัสดีค่ะครูขวัญ
สวัสดีค่ะ
ครูขวัญมีอะไรให้หนูเล่นบ้างคะวันนี้
ค่ะ วันนี้คุณครูมีอะไรหลายอย่างให้หนูเล่นมากเลยค่ะ เพราะว่าที่ Kidzilla นะคะ เป็นทั้ง Indoor Playground แล้วก็เป็นทั้ง Learning Studio เลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีไหมคะ
ไปดีค่ะ
Let's go แล้วพอเรามาถึงนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ เราต้องถอดรองเท้าก่อนนะ ค่ะ ใช่ ใส่ shelf นะคะ เก่งมากค่ะ เพราะว่าที่ Kidzilla นะคะ เป็นสถานที่เด็กเล่น Indoor Playground ค่ะ เวลาเราเข้าไปเพื่อความสะอาดแล้วก็สุขลักษณะที่ดีนะคะ เราจะต้องใส่ถุงเท้ากัน โอเคไหมแล้วก็เพื่อความปลอดภัยด้วย โอเค เข้ามากันเลยค่ะ จีด้าตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ แต่ครูขวัญจะแนะนำโซนต่างๆนะคะของ Kidzilla ให้จีด้าดีไหมคะ ทาง Kidzilla นะคะก็มีบริการทั้งส่วนเรียนแล้วก็เล่น แต่ว่าเราจะมาอธิบายโซนเล่นก่อน โซนแรกคืออะไรคะ เป็นบ้านต้นไม้เห็นไหมเนี่ยเราสามารถเดินเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปเล่นในบ้านได้เลย และโซนที่ 2 ของเรานะคะ ก็จะเป็นสไลเดอร์ค่ะ เห็นไหมสไลเดอร์ของเรานะคะ ก็ออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยนะ เด็กเล็ก ๆ แบบนี้ก็สไลด์ลงมาได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีโซนบ่อบอลเพื่อให้ sensory ค่ะ แล้วก็มาตรงนี้เป็นโซน pretend play เห็นไหมเราเสริมสร้างจินตนาการเนี่ย หนูจะเป็นอะไรก็ได้ เป็นเชฟก็ได้ ขายของก็ได้ ขายไอติมก็ได้ หรือว่าจะทำเนี่ยเห็นไหมเป็น diner นั่งทานข้าวก็ได้ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็โซนที่ 4 นะคะ ของเราก็จะเป็นโซนอ่านแบบหนังสือค่ะ ก็จะเป็นโซนทางด้านโน้นนะคะ เด็กๆก็สามารถมาอ่านหนังสือได้เลยค่ะ จีด้าอยากเริ่มทำอะไรก่อนดีคะ
อยากเล่นสไลเดอร์
งั้นเราไปเล่นสไลเดอร์ด้วยกันดีไหมไป let's go พร้อมกันนะ ลงสไลเดอร์พร้อมกันเลย 3 2 1 go
ที่นี่คือ Kidzilla สนามเด็กเล่นในร่มใจกลางกรุงเทพ อบอุ่นปลอดภัย และเต็มไปด้วยโซนเสริมพัฒนาการค่ะ
ค่ะจีด้าโซนแรกที่เราจะไปกันนะคะ ก็คือบ้านต้นไม้ค่ะวิเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในบ้านต้นไม้กันดีไหมเราไปดูกันว่าในบ้านมีอะไรให้เล่นบ้าง ไปกันเลยค่ะโอ้มีอะไรให้เล่นมากมาย
อ้าว เก้าอี้ให้เรานั่ง
ใช่เรามีเก้าอี้จิ๋วด้วยให้หนูนะกันนั่งสบายไหมเดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกันมาโอ้นั่งสบายมากมาดูกันแล้วทำกับข้าวอะไรกันดีตอกไข่มาอะไรใช่ อันนี้ก็จะมีของเล่นเสริมทักษะเป็นเชฟต่างๆนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคลาส STEM ที่สนุกและท้าทาย คลาส phonics ที่ช่วยฝึกภาษา หรือกิจกรรมสร้างสรรค์ที่เปิดจินตนาการให้กับน้องๆ
แล้วก็จะมีโซน Pretend Play ค่ะ มันจะเหมือนกับว่าเราอะอยู่บนบ้าน แล้วเราก็มาที่เมืองกันอุ้ยที่เมืองของครูเนี่ยนะ หรือเมืองในจินตนาการของหนูเนี่ยนะ มีอะไรต่างๆ มากมาย มีร้านอะไร มีร้านอาหาร โรงพยาบาลสัตว์ใช่ไหมคะ แล้วก็มีอะไรอีก มีที่อาบน้ำ
ร้านไอติม
มีร้านไอติมอีก แล้วตรงนี้เป็นอะไรดีคะ
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
มีซุปเปอร์มาร์เก็ต อันนี้ก็จะเป็นเปียโนนะคะ เปียโนที่เราเลือกมาก็จะเป็นเสียงที่เป็น perfect pitch ร้องได้ไหม โซโซฟาฟามีมีเร Twinkle twinkle little star how I wonder what you are
ถ้าใครที่มาที่นี่ได้เล่นทุกอย่างเลยเหรอคะครูขวัญ
ใช่ค่ะ เล่นได้ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านต้นไม้สไลเดอร์หรือโซน Pretend Play นะคะ หรือว่าจะมีหนังสือสนุกๆให้อ่านด้วยค่ะ น้องจีด้าคะกิจกรรมที่เราทำกันอยู่นะคะ เรียกว่ากิจกรรมปั้นดินเบาค่ะ ก็ช่วยเสริมสร้างทางจินตนาการนะคะ แล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็กด้วยค่ะ มันจะเป็นการผสมสีด้วยนะใช่ไหมคะ ถ้าหนูเรียนรู้เรื่องแม่สีได้แล้ว หนูก็จะสามารถผสมสีเป็นสีอะไรก็ได้เลย
น้องๆ จะได้ทั้ง play learn และ explore ไปพร้อมๆ กันเลยค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่วันนี้เราจะมาทำกันก็คืออ่านหนังสือนิทานค่ะที่ Kidzilla นะคะก็จะมีหนังสือนิทานหลากหลายค่ะไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นหรือว่าภาษาอื่นๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันไหมหนูอยากให้คุณครูอ่านเล่มไหนให้ฟังดีคะหนังสือภาษาญี่ปุ่นตัวนี้นะคะ สอนเรื่อง healthy habit นะคะ ให้กินให้อร่อย แล้วก็ยังไงให้กินอาหารที่มีประโยชน์ใช่ไหมอุ๊ยแครอทไม่ชอบกินเลย มีเอ๊ะกระต่ายอุ๊ยแต่กระต่ายชอบกินแครอทนะยำยำยำไม่ชอบกินยำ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  ไม่ชอบกิน ถ้าเราเนี่ยนะ ไม่กินอาหารอะไรเราจะเป็นยังไง ผอม เห็นผอมไหมผอมเห็นแต่ซี่โครงเลยใช่ไหม
เนี่ย
โอ้โหเด็กคนนี้ก็เลยหันมากินอาหารที่มีประโยชน์ครบ5หมู่ยำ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 
วันนี้น้องจีด้าสนุกมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากมาที่นี่มาได้ที่ไหนนะคะ
Kidzilla Bangkok นะคะ ก็จะตั้งอยู่ที่โครงการ Marketplace ค่ะ นางลิ้นจี่ชั้น 3 ค่ะของเราติดตามได้ที่ช่องทางนะคะ มีทั้ง Facebook แล้วก็ Instagram ค่ะ Kidzilla BKK ค่ะ ก็จะ walk in นะคะ หรือว่าจะจองมาก่อนก็ได้ค่ะ ของเรารับทั้ง private แล้วก็ group นะคะ มีทั้งตัวกิจกรรมมากมาย แล้วก็มี service มากมาย ทั้งเรียนแล้วก็เล่นค่ะ
วันนี้จีด้าขอบคุณมากเลยค่ะคุณครูขวัญ
ค่ะครูขวัญก็ขอบคุณน้องจีด้ามากเลยนะคะ
สัปดาห์หน้าหนูทดลองพาไปที่ไหนอย่าลืมติดตามนะคะ บ๊ายบาย หนูทดลอง Little Explorers
AmarinTV.